โดย เท่าไหร่แล้วเหรอโอ้ขอนั่งบังหน่อยเก่งเหลือเกิน ชอบทำได้ไหมแล้วเอางี้เดี๋ยวถือผ้าแดงแล้วก็ส่งไปให้พี่เขานะจับไว้ถือผ้าส่งไป เฮ้ย ตู้มันกูเลยละมัน ต้องขอโทษต้องขอโทษอย่าโกรธลุงเลยนะ เอาเลย เอาแล้วนะเดี๋ยวผูกผ้าก่อน3 ผืนผืนที่1ผูกแล้วท่านผู้ชมกรุณาเป็นสักขีพยานห้ามกระพริบตาเข้าใจไหมครับ นี่ผืนที่1ผูกหรือยัง ผูกแล้วใช่ไหมนี่ผืนที่2เอาแล้วนะจะเอา อะไรของเธอ แล้วเราไม่ผูกทำไม ไม่ได้เอา ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ เอาแล้วก็ไม่บอกไอ้เราก็นึกว่าเป็นแอบผูกไว้เมื่อกี้ผมไม่ได้ผูกใช่ป่ะไม่ได้ผูกไว้อ่ะเอางี้อ่ะเอาผ้าวางไว้บนโต๊ะ เอาแล้วนะ อันนี้ผูกแล้วนะ อ่ะท่านผู้ชมครับการแสดงอันนี้เป็นความมหัศจรรย์นะครับที่ผ้าจะย้ายที่ได้อ่ะปมมันจะย้ายที่จากไว้ ฮึบ ผ้า ท่านจะย้ายมาตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่ไม่น่าเชื่อครับหลุดออกไปแล้ว หยิบดูเห็นไหมมันผูกกันหมดเลย และ ไม่รู้ แล้ว แล้วเธอทำอะไรของเธอทำไม แล้วจะเล่นกันยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยพวกคุณเออ